สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยสัตว์น่ารักนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะว่าคืออะไร สัตว์เลี้ยงคือสัตว์ที่มนุษย์นำมาเลี้ยงดูเพื่อให้เป็นเพื่อนหรือใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ซึ่งสัตว์เลี้ยงของเรามีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ เลี้ยงเพื่อเป็นอาหารหรือว่าเลี้ยงไว้ใช้งานใช้ประโยชน์ต่างๆ สัตว์เลี้ยงที่ไว้เป็นอาหารและให้ผลผลิตนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้นำมาทำเป็นอาหารหรือให้วัตถุดิบกับเรานะคะ ยกยกตัวอย่างเช่น วัว เป็ด หมู ไก่ค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ใช้แรงงาน ก็คือสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้เพื่อใช้ประโยชน์ด้านกำลังสำหรับใช้แรงงานต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ควาย ลา ช้าง แล้วก็ม้าค่ะ สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ดูเล่นคือสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้เพื่อความสวยงามแล้วก็มีไว้เป็นเพื่อนนะคะ แก้เหงานั่นเอง มีอะไรบ้าง ได้แก่นก สุนัข กระต่าย ปลา แมวค่ะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ จริงๆมีอีกมากมายเลย สัตว์เลี้ยงของเรา ล้วนแต่ให้ประโยชน์กับเราอย่างมาก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดี จัดที่อยู่ให้เหมาะสมและรักษาความสะอาดให้ดีอยู่เสมอ ให้อาหารอย่างเพียงพอ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงของเราก็เหมือนกับมนุษย์นะคะ ต้องการอาหารเหมือนกันนะคะ ไม่กลั่นแกล้งทำร้ายหรือทารุณกรรมสัตว์นะคะ คอยดูแลไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราเจ็บป่วย ระมัดระวังไม่ให้สัตว์อื่นเข้ามาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของเรา และระมัดระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยงของเราไปทำร้าย ผู้อื่นด้วยค่ะ อ่า สัตว์เลี้ยงของเราบางชนิดยังต้องไปฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะ เพียงเท่านี้สัตว์เลี้ยงของเราก็จะมีความสุข แล้วก็จะได้อยู่กับเราไปนานๆ อ่า จบไปแล้วนะคะ สัตว์เลี้ยงต่อไป เด็กๆลองบอกสิว่า สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราเลี้ยงไว้ใช้แรงงาน เด็กๆลองคิดสิคะ ตัวไหน อ่า คุณครูเฉลยแล้วนะ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ใช้แรงงานก็คือช้างนั่นเอง ส่วนกระต่ายเราเลี้ยงไว้ใช้ไว้ดูเล่นนะคะ แล้วก็ไก่เลี้ยงไว้ให้ ผลผลิตกับเรานะคะ แล้วก็เลี้ยงเป็นอาหารนั่นเอง ต่อไป อันนี้ล่ะคะ สัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่น มีควาย หมู และก็แมว ตัวไหนเอ่ย อ่าเฉลยแล้วนะ สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ดูเล่นก็คือ เจ้าแมวนั่นเอง ส่วนหมูเราเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะคะ แล้วก็ควายเราเลี้ยงไว้ใช้แรงงาน ต่อไปสัตว์เลี้ยงจบไปแล้ว เป็นสัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่าเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ ปราศจากการควบคุมดูแลโดยมนุษย์ สัตว์ป่าก็สามารถแยกเป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะ ก็คือสัตว์ป่าที่หายากมากๆ ใกล้สูญพันธุ์ ไม่อนุญาตให้มีการล่าสัตว์หรือว่าค้าขาย ปัจจุบันนะคะจะมีไว้ สิบเก้า ชนิดที่เป็นสัตว์ป่าสงวนค่ะ ดังนี้นะเด็กๆดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ต่อไป สัตว์ป่าคุ้มครอง คล้ายๆกับสัตว์ป่าสงวนนั่นเองก็คือ อยู่ในภาวะใกล้สูญพันธุ์ไม่อนุญาตให้มีการล่าสัตว์หรือว่าค้าขายนะคะ จริงๆสัตว์ป่าคุ้มครองมีหลายชนิดมากกว่านี้นะคะ แต่อันนี้คุณครูยกตัวอย่างมาเป็นบางชนิดค่ะ สัตว์ป่าเป็นสัตว์ที่มีสัญชาตญาณการเอาตัวรอด เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใจดี แล้วก็ไม่เชื่องกับมนุษย์เหมือนกับที่เราเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนะคะ เวลาที่เราเจอสัตว์ป่าหลงมาก็ไม่ควรที่จะเข้าไปใกล้ เพราะอาจจะโดนมันทำร้ายได้ค่ะ อ่าสัตว์ป่าของเราอาศัยอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นการที่ป่าไม้ของเราถูกทำลาย ก็จะทำให้ที่อยู่อาศัยและของกินของสัตว์ป่าลดน้อยลงนะคะ จนทำให้สัตว์ป่าเหล่านั้นจะต้องสูญพันธุ์แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไป เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องดูแลรักษาป่าไม้ของเรา เพื่อให้เป็นแหล่งอาศัยและหากินของสัตว์ป่า อ่า ต่อไปเด็กๆลองมาดูซิว่าภาพไหนบ้างเป็นภาพของสัตว์ป่า อ่า เด็กๆดูนะ คุณครูใบ้ให้ว่ามีสามชนิดที่เป็นสัตว์ป่า มีอะไรบ้างลูก อ่า มีเสือ มีแรด แล้วก็มีสมเสร็จนะคะ ภาพด้านล่างนะลูกตัวตรงกลาง อ่าจบแล้ว ในหน่วยนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่านะคะ อ่าเมื่อเด็กๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว ให้เด็กๆไปทำแบบทดสอบ ที่ห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ แบบทดสอบหน่วยสัตว์น่ารัก แล้วก็แบบสังเกตพฤติกรรม แบบสังเกตพฤติกรรมนี้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ